กลางไพร กลางผืนป่าอันเขียวขจีทางภาคอีสานของประเทศไทย ลึกเข้าไปจนเกินรอยเท้ามนุษย์ มีตำนานเล่าขานถึงผีป่า วิญญาณเก่าแก่ผู้คุ้มครองพงไพรและสัตว์น้อยใหญ่ เชื่อกันว่าผู้ใดก็ตามที่เหยียบย่างเข้ามาโดยไม่ขอขมาต่อเจ้าป่าเจ้าเขา จะต้องประสบเคราะห์กรรมถูกหลอกให้หลงทางหาทางออกไม่ได้ หรือเจ็บป่วยล้มตายอยู่กลางป่า โดยไร้ผู้พบศพ เรื่องเล่าครั้งนี้เริ่มต้นขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ ริมป่าใหญ่ ที่ซึ่งชาวบ้านยังคงดำรงชีวิตอย่างผูกพันกับธรรมชาติวันหนึ่ง มั่งชายหนุ่มเลือดร้อนแห่งหมู่บ้าน ได้ตัดสินใจชักชวนเพื่อนอีกสามคนคือเด่น ไข่และสาไปตั้งค่ายล่าสัตว์กลางป่า โดยไม่ยอมทำพิธีขอขมาตามประเพณีที่ผู้เฒ่าผู้แก่ย้ำเตือน ผีป่าผีเขาอะไรนั่นมันเรื่องงมงาย มั่งหัวเราะเยาะกลางวงเล่าเย็นวันก่อนออกเดินทาง ท่ามกลางสายตากังวลของคนเฒ่าคนแก่ที่ได้ยินเข้า รุ่งเช้าทั้งสี่ออกเดินทางพร้อมปืนเก่ากระเป๋าเสบียง และเสียงหัวเราะร่าเริงทว่า